สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูงที่มีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติโอมานชุดปัจจุบัน และเคยพาสโมสรคว้าแชมป์ระดับทวีปเอเชียมาแล้ว ที่ทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือทางด้านของมูห์เซ็น อัลกาสซานีศูนย์หน้าเท้าขวาชาวโอมานวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร โดยมูห์เซ็น อัลกาสซานีเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เมืองลุสตักทางตอนเหนือของประเทศโอมาน โดยอัลกาสซานีนั้นเริ่มต้นเข้าสู่วงการฟุตบอลตอนที่เขาอายุ สิบแปด ปี กับสโมสรอัลซูไวท์ทีมในลีกสูงสุดของประเทศโอมาน ถึงแม้เขาจะเริ่มเข้าสู่วงการช้ากว่านักฟุตบอลร่วมรุ่นคนอื่น แต่จากพรสวรรค์ในเรื่องฟุตบอลที่ติดตัวของเขา รวมถึงพรแสวงจากความตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักของเขา ทำให้ตัวของอัลกาซานีเริ่มได้โอกาสลงสนามตั้งแต่ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับทีม เขามีส่วนร่วมในการพาทีมอัลซูไวท์คว้ารองแชมป์ลีกโอมานได้ในซีซั่นนั้น ทำให้ต้นสังกัดของเขานั้นได้โควต้าไปเล่นในศึก เอ เอฟ ซี คัพในฤดูกาลถัดมาด้วยซึ่งมาในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด อัลกาซานีเริ่มฉายแววเพชฌฆาตในการสังหารประตูคู่แข่ง เขาได้โอกาสลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี คัพรอบเพย์ออฟในฤดูกาลนั้น ในเกมที่เปิดบ้านพบกับอัลคาริลชาบับ สโมสรจากปาเลสไตน์ ในเกมนัดนั้นเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำไปหนึ่งประตูในเกมนัดนั้น พาทีมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปสู่ในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่ทั้ง หก นัดในรอบแบ่งกลุ่มของ เอ เอฟ ซี คัพในปีนั้น เขาลงสนามไปเพียงแค่ แปด นาที และไม่สามารถช่วยให้ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปได้ แต่ว่าผลงานภายในประเทศของอัลกัสซานี เขามีส่วนร่วมในการพาทีมอัลซูไวท์คว้าแชมป์ฟุตบอลสุลต่านคาบูชคัพหรือฟุตบอลถ้วยของโอมานได้ในฤดูกาลนั้นได้สำเร็จ ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด อัลกัสซานีมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น เขาได้รับโอกาสลงสนามใน เอ เอฟ ซี คัพรอบแบ่งกลุ่มไป สาม นัด ถึงแม้ตัวของเขานั้นจะไม่สามารถพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ในฟุตบอลระดับเอเชียได้อีกปีหนึ่ง แต่ผลงานในเกมลีกนั้น ตัวของอัลกัสซานีพาทีมอัลซูไวท์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโอมานมาครองได้สำเร็จ ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เป็นฤดูกาลที่เขามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆ เขายึดตัวจริงของอัลซูไวท์และได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในรายการ เอ เอฟ ซี ครับ ที่เขาได้โอกาสลงเล่นเป็นปีที่สามติดต่อกัน เขาระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำได้ สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จาก หก นัดที่เขาลงสนาม แต่น่าเสียดายที่เขาก็ยังไม่สามารถพาต้นสังกัดเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่จากฟอร์มในเวทีเอเชียที่ยอดเยี่ยมของเขานั้นทำให้เขาได้โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต เขาได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งขุนพลในทีมชาติโอมาน ในชุดลงเล่นทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า อีกด้วย และทำให้ตัวของเขานั้นหลังจากจบฤดูกาลได้รับข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศอิหร่าน อย่างสโมสรเซปาฮาน ดึงตัวเขาไปร่วมทีมทำให้อัลกัสซานีนั้นมีสถิติลงเล่นกับอัลซูไวไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก นัด ทำไป ยี่สิบสาม ประตูด้วยกัน ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ฤดูกาลแรกกับเขาในเวทีต่างแดนในครั้งแรกในชีวิต เขาต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พอสมควร ซึ่งเขาได้รับโอกาสลงสนามในเกม เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่ม ในปีนั้นถึง ห้า เกม แต่ในเกมลีกนั้นเขามีส่วนร่วมกับต้นสังกัดน้อย สรุปในซีซั่นแรก อัลกาซานีกับเซปาฮาน เขาลงสนามไปเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้น และทำประตูในเกมลีกไม่ได้เลย ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวของอัลกาซานียังคงมีปัญหากับการปรับตัวที่ประเทศอิหร่าน ทำให้ในซีซั่นนี้เขาหลุดออกจากทีมไปหลายเกม และแทบไม่มีส่วนร่วมในการลงสนามช่วยทีมเลย โดยเขาลงสนามไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นตลอดทั้งซีซั่น ซึ่งนี่เองทำให้ตัวของอัลกัสซานีตัดสินใจกลับไปค้าแข้งยังลีกบ้านเกิดอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาเลือกไปค้าแข้งที่สโมสรอัลซีฟในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่นี่เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย เขาลงเล่นเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง และมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขาพาทีอัลซีฟคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโอมานได้สำเร็จในฤดูกาลนั้นอีกด้วย พร้อมกับคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอย่างสุลต่านคาบูสคัพ หรือฟุตบอลถ้วยของโอมานได้อีกด้วย และในซีซั่นดังกล่าวสโมสรอัลซีฟก็ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี คัพควบคู่กันไป ซึ่งตัวของอัลกาซานีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงสนามทุกนัดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ที่ต้นสังกัดของเขาดวลกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้สโมสรจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นอัลกาซานีทำประตูปิดกล่องในเกมวันนั้น ส่งอัลซีฟเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ เถลิงแชมป์ เอ เอฟ ซี ในฤดูกาลนั้นได้สำเร็จแบบยิ่งใหญ่ โดยตัวของอัลกาซานีลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ทำไป สิบแปด ประตูต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ตัวของอัลกาซานียังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถผลิตสกอร์ช่วยทีมจนเจ้าตัวนั้นได้รับรางวัลดาวซัลโวของลีกโอมานด้วยการทำไป สิบเอ็ด ประตูในเกมลีกซีซั่นนั้น และพาทีมคว้าแชมป์โอมานลีกคัพได้สำเร็จในซีซั่นนั้นด้วย โดยเขานั้นลงสนามรวมทุกรายการไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด ทำไป สิบห้า ประตู และต่อมาในซีซั่นล่าสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตัวของอัลกาซานียังคงเป็นตัวหลักของทีมเหมือนเดิม เขาลงสนามไปทั้งหมด สิบเก้า นัดในเกมลีก ทำไป แปด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ และพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโอมานได้อีกหนึ่งสมัย รวมถึงพาทีมคว้าแชมป์โอมานลีกคัพได้เป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากจบฤดูกาลตัวของอัลกาซานีตัดสินใจไม่ได้ต่อสัญญากับอัลซีฟและอำลาทีมไปหลังจากกวาดแชมป์ให้กับทีมมามากมาย เขาได้เดินทางมาหาความท้าทายใหม่ที่ประเทศไทย มาค้าแข่งกับพลพรรคแข้งเทพ แบงคอกยูไนเต็ด เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น ส่วนผลงานในระดับทีมชาติของมูเซนอัลกัสซานีนั้น เขาได้โอกาสติดทีมชาติโอมานตั้งแต่ชุด ยู สิบเก้า ในปี สองพันสิบห้า เขาลงสนามไปทั้งหมด สาม นัดทำไป หนึ่ง ประตู ต่อมาเขาได้ขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของโอมานในปี สองพันสิบเจ็ด เขาลงสนามไปทั้งหมด เจ็ด นัดทำไป ห้า ประตู ซึ่งจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้นั้นทำให้เขานั้นถูกดันขึ้นไปเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของโอมานทันที เขาได้เดบิวต์ในทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในแมตช์ที่ทีมชาติโอมานเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไปในเกมอุ่นเครื่องด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ เขาลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมวันนั้น และได้รับโอกาสลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นาที เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้นเขาถูกเลือกติดทีมชาติชุดใหญ่เรื่อยมาจนเขาได้โอกาสครั้งสำคัญด้วยการมีชื่อติดทีมชาติโอมานลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศ ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพ ซึ่งตัวเขานั้นสามารถเบิกสกอร์แรกในนามทีมชาติได้สำเร็จในเกมอุ่นเครื่องก่อนลุยชิงแชมป์เอเชียที่พบกับทีมชาติไทยเมื่อวันที่ สอง มกราคมปี สองพันสิบเก้า เขาทำประตูปิดกล่องส่งให้ทีมเชือดทัพช้างศึกไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งประตูในวันนั้นทำให้เขานั้นโชว์ฟอร์มได้ต่อเนื่องในเกมเอเชียนคัพด้วย เขาทำสองประตูในเกมที่พบกับทีมชาติอุซเบกิสถานและทีมชาติเติร์กเมนิสถาน และพาทีมจอดป้ายในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพปีนั้น หลังจากนั้นตัวของอัลกัสซานีได้กลายเป็นตัวหลักของทีมชาติโอมานที่ขาดไม่ได้ เขาได้ลงเล่นรับใช้ชาติต่อเนื่อง และได้โอกาสลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียอีกครั้งหนึ่ง ในศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เขาได้โอกาสลงพบกับทีมชาติไทยอีกครั้งในนัดที่เสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่ม และในนัดถัดมาเขาทำประตูขึ้นนำในเกมที่พบกับทีมชาติคีร์กิสถาน แต่ท้ายที่สุดทีมชาติของเขานั้นทำได้เพียงแค่เสมอไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องน้ำตาตกรอบไปแบบเจ็บปวด ขณะที่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สอง เขาพาโอมานจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม ทำให้ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่สาม เพื่อหาตัวแทนจากทวีปเอเชีย ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายต่อไป สถิติในการลงเล่นของอัลกัสซานีในเกมระดับทีมชาตินั้น เขาลงสนามให้กับทีมชาติโอมานไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัด ทำไป สิบเอ็ด ประตูด้วยกัน จุดเด่นของมูห์เซ็น อัลกัสซานี เขาเป็นกองหน้าสารพัดประโยชน์ นอกจากศูนย์หน้าตัวเป้าที่เป็นตำแหน่งถนัดของเขาแล้วนั้น เขาสามารถฉีกตัวเองมาเล่นในด้านข้างได้อีกด้วย เขามีทั้งความเร็วและมีจังหวะจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นกองหน้าสไตล์อาหรับขนาดแท้ เขามีความฟิตที่เพรียบพร้อม โดยนับตั้งแต่ที่เขาค้าแข้งอาชีพเป็นต้นมา เขาไม่เคยได้รับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนผลงานของมูห์เซ็น อัลกัสซานีในเกมระดับสโมสรนั้น เขาเคยพาทีมอัลซูไวคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโอมานในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และพาทีมอัลซูไวคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยโอมานสุลต่านคาบุสคัพในปี สองพันสิบเจ็ด เขาพาทีมอัลซีฟคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโอมานได้สองสมัยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาพาทีมอัลซีฟคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยโอมานสุลต่านคาบุสคัพในปี สองพันยี่สิบสอง เขาพาทีมอัลซีฟคว้าแชมป์โอมานลีกคัพได้สองสมัยในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพั พันยี่สิบสี่ เขาพาทีมอัลซีฟคว้าแชมป์โอมานซูเปอร์คัพในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เขาพาทีมอัลซีฟคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี คัพในปี สองพันยี่สิบสอง และตัวของเขานั้นสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวลีกสูงสุดของโอมานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของมูเซนอัลกาซานีศูนย์หน้าป้ายแดงของทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใครก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ